ไว้กับคุณอิงฟ้าวราหะเลยค่ะ โอ้โห แฟนคลับมารอกันตั้งแต่ 9 โมงเช้า น่ากลัวมากเลยค่ะ สวยไหมคะ ร้องเพลงเพราะไหมคะ เก่งไหมคะ ปรบมือสิคะ ผู้หญิงอะไรครบเครื่องขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ เดินทางมาไกลไหมคะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ดูท่าทางแบบว่าช่วงนี้งานเยอะไหมคะ
ไม่ไกลเท่าไหร่
เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ใช้คำว่าสามมื้อสามมื้ออาหารต่อหนึ่งวันเลยค่ะ คือเช้ากลางวันเที่ยงอะไรเงี้ยก็จะมีทุกวัน
เช้ากลางวันเที่ยง แต่ว่าเขาตั้งใจ อันนี้นอนน้อยแต่นอนนะนะคะ เช้ากลางวันและ
เย็นค่ะเย็น
เย็นนะ เช้ากลางวันและเย็นนะคะ
เชื่อยังคะว่าทำงานเยอะ
เชื่อแล้วค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะนะคะ
นอนนะ
ก็ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วดูแลหรือว่าทำความสะอาดบ้านเองบ้างไหมคะ นี่ตอบแทนกันหมดเลย
ก็มี
ตอบแทนกันหมดเลย
เล็กๆน้อยๆก็จะมีทำบ้างถ้ามีเวลาค่ะ แต่ว่าส่วนมาก <laughs> ก็จะเป็นหน้าที่พี่สาวซะส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาช่วย
ส่วนมากพี่สาวจะเป็นคนดูแล
ดูแล ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ เอ๊ะปกติไม่มีเวลาทำให้พี่สาวทำแล้วแบบนี้ต้องเน้นย้ำพี่สาวไหมคะว่าจะดูแลทำความสะอาดบ้านดูแลอะไรยังไงบ้างมีเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษให้กับพี่สาวคนสวยไหมคะ
ค่ะก็จริงๆหลักๆเรื่องความสะอาดก็สำคัญมากๆเรื่องในการดูแลห้องนะคะแล้วก็รวมถึงการซักเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เราก็จะแบบป่วยไม่ได้เลยเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเงี้ยก็ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญผลิตภัณฑ์ต่างๆเราก็จะใช้ของ Unilever ซะส่วนมากที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจในเรื่องของความสะอาด
นี่
ใช่
คือ ยืนตรงนี้ได้กลิ่นหอมๆสดชื่นมาจากเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ
กลิ่นหอมสดชื่นมากแบบนี้แปลว่ามีแฟนคลับแล้วอีกหน่อยอาจจะมีแฟนคลับก็ได้นะคะ แค่เดินมากลิ่นเสื้อผ้าก็หอมมาเลยนะคะอยากจะดมใกล้ๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเน้นย้ำให้พี่สาวดูแลเรื่องความสะอาดนะคะอย่างที่อิงฟ้าบอกก็คือป่วยไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างหนักนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเวลาจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อสักครู่บอกว่าที่บ้านใช้ผลิตภัณฑ์จาก Unilever ด้วย
ใช่ค่ะ
กลิ่นหอมๆที่ได้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดของ Unilever อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ไม่ทราบว่าปกติเนี่ยไปซื้อเองหรือว่าไปซื้อกับพี่สาวไปซื้อที่ไหนบ่อยๆ มีแอบมาเดินช็อปแถวบิ๊กซีบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาด้วยตัวเองก็สมมติก็มาบิ๊กซี
นี่
ใช่ แต่ส่วนมากบางทีถ้าสมมติเราไม่มีเวลาจริงๆเราก็จะให้พี่สาวเรามาแทนแล้วก็วิดีโอแบบเอาวันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
หรือว่าจริงๆแล้วเขาช็อปผ่านแบบออนไลน์จากบิ๊กซีก็ได้
ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
นะคะก็ให้พี่สาวเป็นคนช็อปและเราก็เป็นคนจ่ายตังค์นะคะทำถูกต้องแล้วนะคะเอาละค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องการดูแลสุขภาพก็ดีเพราะว่าทำงานหนักนะคะสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องความสะอาดของบ้านด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าของเราเองด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วก็แน่นอนว่านะคะอิงฟ้ายังอยู่กับเราบนเวทีแห่งนี้เพราะว่านะคะเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีมาร่วมใกล้ชิดกับอิงฟ้าบนเวทีแห่งนี้นะคะมีใครอยากจะร่วมสนุกกับเราบนเวทีนี้ไหมคะ หนูไม่น่าหนูแล้วนะคะรุ่นนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมีกล่องรางวัลนะคะในนี้สำหรับผู้โชคดีของเรานะคะในนี้มีประมาณ200 กว่าชื่อค่ะเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะโอ้โหเล่นของกันแล้วค่ะอิงฟ้า นะคะเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีมาเล่นเกมกับอิงฟ้าบนเวที3ท่านด้วยกันทุกคนพนมมือค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นับถือกันอยู่นะคะพนมมือกันใหญ่เลย
นี่คนนี้มานมมือแล้ว
สาธุเลยเหรอคะสาธุ99แนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อยค่ะ หญิงด้วยแล้วไม่ยอมถือไมค์ด้วยนะคะกลัวพิธีกรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
<laughs>
บ้านตัวเอง <laughs> ท่านที่สองค่ะเป็นตรงนี้เลย ทุกคนดูท่าทางตื่นเวทีนะคะสงสัยต้องให้อิงฟ้ามายืนตรงกลางจะได้ไม่ตื่นเนาะ
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอเอาสายชาร์จออกก่อน พี่พีทวิ่งหนีว่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ
โอ้
อ๋อ
เอาชื่อในวงการค่ะ
พี่พีทค่ะ
ชื่อพีทนะคะ
พี่พีทท่านที่สามค่ะ ท่านที่สามไปไหนแล้วคะ อ๋อยังอยู่ท่านที่สามเชิญค่ะ
ชื่อนโมค่ะ บ้านหลักอิงฟ้าค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสองท่านมาด้านนี้ก่อนเลยไม่ต้องอายนะคะท่านแรกเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแข่ง
มีคนตื่นเต้น
จ้องตาอิงฟ้า เดี๋ยวทำไมหนีกันหมดเลยคะกติกาของเราก็คือเราจะมีเวลาให้30 วินาที
นะโม และเดี๋ยวดูว่าระหว่างนะโมกับพี่ฟ้าใครจะขำก่อน
ใครที่จ้องตาแล้วไม่กระพริบตาอิงฟ้านะคะจะมอบรางวัลใหญ่เป็นรางวัลพิเศษให้เลย โอเคไหมคะเป็นบัตรว่ายน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้ทุกสาขาไปเลย
ต้องถามว่าอยากได้รางวัลหรือเปล่า
หรืออยากได้อย่างอื่น
สู้ลูกเดี๋ยวบอกนะโมให้นะ
เดี๋ยวเราจะมี gift set นะคะเป็นเซตใหญ่จากผลิตภัณฑ์ยูนิลิเวอร์มอบให้แต่ถ้าใครที่เขินและอายและกระพริบตาหรือส่งสายตาให้อิงฟ้าปุ๊บ
ค่ะ
ตกรอบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีของเรานะคะได้รางวัล1 ต่อ 1ไปเลยพร้อมไหมคะ ไม่รู้ว่าใครอายใครนะคะตอนนี้
อ่ะฝากหน่อย
อิงฟ้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไม่รู้ว่าเขาเจอเราประจำเขาจะชินแล้วหรือยัง
พร้อมค่ะ ไม่รู้ว่าจะชินหรือว่าจะตาหวานมากนะคะพร้อมไหมคะทีมงานจะเริ่มจับเวลา1 2 3จับเวลาค่ะ
เอาดิ
เอาสิเอาสิ
เอาดิ เอาดิ
ทำไมต้องใกล้ขนาดนั้นด้วยคะ เอาสิ ตอนนี้ตาเป็นสระอีแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาแล้วเร็ว เร็วมีทางตาด้วยหมดเวลาค่ะ
พี่เขาแบบกลัวใจเขาสั่นมากเลย
ตัวสั่นและใจสั่นมาก
เกรงสู้สุดฤทธิ์เลย
เมื่อกี้กระพริบตาไหมคะอิงฟ้า
ไม่ค่ะ
ไม่กระพริบตาเลยเอารางวัลไปเลยค่ะ
สู้ตายเหมือนกัน
เก่งมากแต่ไม่รู้นะตาเขาสระอีมาเลยค่ะ โอเค
ขอบคุณครับมา
เดี๋ยวขอท่านต่อไปเลยค่ะ
ไล่เลเวล
ที่สองเลยค่ะ
แล้วดูพี่พีท
จับเวลานะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ1 2 3จับเวลาเลยค่ะ ห้ามกระพริบตาเลยนะ แบบนี้เป็นยังไงคะ ตกรอบค่ะ ตัวสั่นมากเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจ
ปลอบใจหน่อยได้ไหมคะอิงฟ้า
รางวัลปลอบใจ
อุ้ย เดี๋ยว นี่คนนี้บอกว่าไม่น่าชนะเลย เอารางวัลปลอบใจดีกว่าอ่ะท่านที่สามเชิญค่
โอเคเดี๋ยวบอกนะโมเอารางวัลปลอบใจละ
โอ้โหคนนี้จะชินแล้วหรือเปล่า
ะ
นะโมสู้เขา
เชิญค่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
เรามันเซลแฟนคลับนะ
พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไม่พร้อมต้องพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
พอไหม
นะโมสู้เขาแล้ว นะโมสู้ นะโมสู้เขา
เดี๋ยว มีถูกเนื้อต้องตัวกันด้วย
สู้เขา สู้เขา
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก5 วินาทีค่ะ5 4 3 2 1หมดเวลา โอเคค่ะและเราก็ได้ผู้ชนะของเราแล้วขอ
กลัวหงายท้อง
เราเราอะ
เสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอามาท่านแรกก่อนเลยค่ะ
ในไลฟ์บอกตัวแดงหมดแล้วจ้า
ยินดีด้วยนะ ทำไมท่าทางไม่ดีใจเลยคะ ฮะอยากได้รางวัลแบบว่าชมเชยแบบเมื่อกี้ใช่ไหมรางวัลปลอบใจ
เนี่ยเขาแกล้งเก่ง
ได้ไหมมีถามเขาด้วยได้ไหมก็ได้สิคะ ท่านที่สองเชิญค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเป็นท่านนี้ก่อนโอเคถ่ายภาพนี้ก่อน
พี่สติไปแล้ว
โอเคค่ะและท่านที่สามค่ะ ใช้ทุกวันเลยแหมข้างหลังเนี่ยใช้ทุกวันเลยซื้ออีกก็ได้นะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราทั้งสามท่านด้วยนะคะ
เก่งมาก
ยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะ นี่ก็คือผู้โชคดีของเราทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะ
คุณอิงฟ้าคุณทำเขาละลายเลยนะเมื่อกี้นะคะคือแบบทุกคนดูตื่นเต้นมากทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลผู้โชคดีอีก
เดี๋ยวรอนโมกลับมา
20 ท่านที่จะได้ขึ้นมาถ่ายภาพโพลารอยด์พร้อมกับลายเซ็นของคุณอิงฟ้านะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าจับและ
แล้วเราก็แซวนโมกันนะ
เตรียมตัวมารอด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ท่านแรกต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณนัสรีนเสียมไหม Vice President นะคะเรียนเชิญนั่งบนเวทีค่ะผู้บริหารจากทางบิ๊กซีนะคะ ค่ะ และคุณอิงฟ้าจะเป็นผู้ที่ ขอบพระคุณนะคะและลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณอภิชาติสาลีคุปรองประธานกรรมการบริหารฝ่ายพัฒนาลูกค้าบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดนะคะมอบช่อดอกไม้แทนคำขอบคุณให้กับคุณอิงฟ้าวราหะค่ะ ทางบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งเลยค่ะ
สิวอีก
เชิญค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเราทำการจับรายชื่อผู้โชคดี 20 ท่านนะคะมี 3 ท่าน
อ๋อไม่ใช่อันนี้ฝั่งผู้บริหาร
น่าจะไม่อยู่ในงานนี้แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจับเพิ่มอีก 3 ท่านค่ะ ขอให้เป็นผู้โชคดีนะคะจะได้ถ่ายภาพร่วมกับคุณอิงฟ้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าจับเพิ่ม 3 ท่านนะคะ
กองทัพ ฟ้าไปไหนแล้ว รวมกันมีไม้มันก็จะดี
สำหรับผู้โชคดีของเรานะคะเตรียมตัวเลยนะคะท่านต่อไปนะคะอีก3ท่านนะคะคุณกรจิราพรเกษมประเสริฐ บ้านหลังอิงฟ้าค่ะ กองทัพอิงฟ้าค่ะ มาเลยค่ะมารอด้านหลังเวทีเลยค่ะ3ท่านที่ประกาศรายชื่อไปนะคะส่วนผู้โชคดีของเราท่านแรกนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะมา เดี๋ยวขอให้ผู้โชคดีเข้าฝั่งขวามือนะคะ ผู้โชคดีเข้าฝั่งขวามือค่ะ
เดี๋ยวจะพยายามไปตรงข้างหน้าให้นะ โทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอไลค์ให้กองทัพนิดนึงขอบคุณครับ
น้องบอกว่าน้องขอสวยฝั่งซ้ายเดี๋ยวจัดให้นะคะเข้าฝั่งขวาเอา เราต้องเลือกภาพที่ดีที่สุดนะคะ
พี่เข้าใจดีมากพี่ให้เขาพี่เขาให้พี่เข้ามายันแบบจะสุดแล้วอีกแป๊บนึงก็คือรูเข้าไปในรูจมูกพี่ฟ้าแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะถ่าย1 ช็อตเป็นกล้องโพลารอยด์และกล้องหลัง1 ช็อตนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนเพราะว่าอิงฟ้ายังอยู่กับเราและจะเซ็น่ลายเซ็นในรูปโพลารอยด์นี้ให้กับทุกท่านกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ใช ดูซิว่ากองทัพแม่จะมาไหม
ดีใจเหมือนได้เอง
แต่แม่มาแล้วปรบมือให้แม่ด้วยนะ
กล้องหลักด้วยนะคะ
ดีหน่อยตรงที่
ชอบความเป็นแฟนคลับแฟนคลับของคุณนี่เหนียวแน่นมากๆนะคะน่ารักมาก ท่านต่อไปเชิญค่ะ
ทุกคนหยิบของ
เตรียมท่ามาสักหนึ่งท่าไว้ถ่ายรูปกับอิงฟ้าได้เลยนะคะ
ไอ้แยม
กล้องโพลารอยด์แล้วเป็นกล้องหลักนะคะ เอาหมวกเปิดนิดนึงไหมคะจะได้เห็นด้านในหน้าหน่อย เงยเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบได้เลย <laughs> มีความอิจฉาเกิดขึ้น สงสัยทำบุญด้วยผลิตภัณฑ์จาก Unilever นะคะ เลยได้มาถ่ายรูปคู่แบบนี้จริงๆแล้วเราซื้อไปทำบุญได้นะ
ไม่อยากทำรูปหัวใจอะอยากอยู่ในใจพี่ฟ้าได้ปะ ทุกคนว่าไง นี่เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูแม่ทัพรอดูแม่ทัพ แม่ทัพกูอยู่ไหน เฮียพัด
มีคนอิจฉาเล็กๆนะคะ
เฮีย
มือแอบสั่นเบาๆนะคะ
ไม่เห็น คือต่อให้จะเดินจะลุกจะเดินจะนั่นก็คือมองเห็นตลอดเลย
พี่เขาตัวแข็งไปหมดแล้ว
วันนี้ให้ทายว่ากองทัพใครจะมา
กล้องหลักเลยค่ะ
กองทัพใครจะมา
ทุกท่านที่ได้ถ่ายภาพกับคุณอิงฟ้า2ช็อตนะคะช็อตแรกเป็นกล้องโพลารอยด์กล่องที่ช็อตที่2นะคะจะเป็นกล้องหลักนะคะ
ตอนนี้ไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างหลังเลยทุกคน
ถ้าเรียกคุณลุงจะโกรธไหมคะช่างภาพหยอกๆนะคะเรียกคุณพี่เรียกคุณพี่ อุ้ย คนแรกๆแค่อยู่กลางหลังคนนี้ถึงเอวแล้วค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
อ๋อส่งพี่แอลมาทุกคน อ๋อแต่เขาน่าจะให้ใส่แมสนะไม่ให้ถอด เท่าที่แบบที่เห็นนะ พี่รัฐพี่รัฐพี่รัฐ อ๋อกิฟมาเห็นกิฟแล้ว พี่แอลน่าจะเป็นชื่อที่จำได้มากกว่าถ้าจำไม่ผิดเพราะว่ากองทัพจะอยู่ข้างหลัง เห็นกันตาแล้วเห็นปะ มาพร้อมกับพ็อป
นี่มีของมาฝากด้วย เชิญท่านต่อไปค่ะอ๋อคนนี้ที่เต้นอยู่ตรงด้านหลังหน้าเคาน์เตอร์แว่นพอดีนะคะ มารยาทดีขอ
โอ
กราบ้ก่อนแล้วค่อยกอดนะคะ โอเคค่ะกล้องหลักอีกหนึ่งรูปนะคะ มารยาทดีค่ะ เขาสร้างสีสันให้เราอยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะคะ
แอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือจะบอกว่า
โอเคค่ะ
ไม่ปกติจะไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับพี่ฟ้า
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
พี่แอล เอล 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 กองทัพอิงฟ้า
เชิญท่านต่อไปค่ะ
เขาโกรธอะไรกันมา
จริงๆแล้วเราก็มีอะไรแปลกๆให้ดูอยู่เรื่อยเลยนะคะ แฟนคลับน่ารักทุกท่านเลย
ขอบคุณคร
สองภาพันะคะสองช็อตเลยค่ะ
บ
โอเคค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ ให้เหรอคะ โอเค
เพิ่งเห็นเหมือนกันพี่ฟ้าบอก
ใช้แล้วสวยแบบนี้ไหมคะอิงฟ้าคะ เดี๋ยวเหมา
เอ้ย
ผมยาวถึงก้นเลยค่ะ สวย
แกก็สวยเกิน
อิงฟ้าข้างๆนี่คือเป็น AR ใช่ไหมคะหรือเป็น AE คะ เอาสิเขาขายงานให้คุณด้วยนะ บีซันไลเข้าได้นะคะแฟนคลับบอก เขาขายงานให้ด้วย ว่างค่ะเมื่อกี้ยังบอกงานแน่นอยู่เลย
กันตาละกันตาละ
อ๋ออยากเห็นพี่อิงฟ้าซักผ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเจ๊
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับทุกท่านผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญอิงฟ้าด้านบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เชิญค่ะ เอาละค่ะ
เอาคราวนี้กูออกไม่ได้ละทุกคน
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกับคุณอิงฟ้ากันหน่อยดีกว่านะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนคลับ
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
น่ารักเหมือนเดิม
ก็จริงๆจะมีอยู่เดือนที่แล้วค่ะ ก็จะได้เจอกันบ่อยมาก เพราะว่าจะเป็นช่วงแบบประกวด
ค่ะ
Miss Grand ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นงานแบบทางหน้าจอซะส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบ secret ที่แบบเรายังบอกแฟนคลับไม่ได้ ก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานที่เหมือนแบบได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ
เมื่อยชิบเอง
อยากให้รู้ว่าแบบคิดถึงมากๆจริงๆ
คิดถึงเหมือนกั น
และทุกคนคิดถึงอิงฟ้าไหมจ๊ะ
คิดถึงเหมือนกัน คิดถึง
จะบอกว่าทุกคนคิดถึงอิงฟ้าจริงๆและมารอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอิงฟ้าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงปรบมือจากแฟนคลับแล้ว ทีมงานทุกคนคะเราปรบมือให้แฟนคลับกันบ้างดีกว่าน่ารักมากๆเลยมารออิงฟ้ากันตั้งแต่ช่วงเช้าจริงๆนะคะแทนคำขอบคุณเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราให้อิงัฟ้าฝากผลงานกันดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร บ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ซีรีส์ Show Me Love ค่ะ สามารถสมัครYouTube Grand TV เป็น member ได้นะคะ ก็จะสามารถดูได้ทุก EP เลย ตอนนี้ก็ on ไป 2 EP แล้วค่ะ รวมถึงเดี๋ยวมีผลงานที่
ค่ะ
เสียดายมากที่ยังไม่สามารถบอกได้อีกหลายๆ ผลงานที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ
อุบไว้ก่อนนิดนึง
รวมถึงก็ฝากซันซิลไว้ด้วย
ทำดีค่ะ
ผมยาวเร็วค่ะ
ผมยาวเร็วมาก
ผมเสียต้องบำรุงแต่ถ้าผมรักคุณต้องซันซิล
โอ้ อ่ะ มีแฟนคลับส่งจูบให้ใหญ่เลย เอาละค่ะ แล้วก็ช่องทางในการติดตามกันบ้างดีกว่านะคะเผื่ออยากจะติดตามในช่องทางนะคะ จะเป็นIG นะคะมีไหมคะ
มีค่ะ จริงๆ ก็สามารถติดตามพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆMiss Grand Thailand รวมTop 10 MGI แล้วก็ MGT นะคะ ได้ทางทุกแพลตฟอร์มของ Miss Grand Thailand หรือว่า Miss Grand International ได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางของพี่ฟ้านะคะ ก็อิงฟ้าวราหะได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่ก็คือคนสวยมากความสามารถของเราค่ะ คุณอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าไปพักผ่อนด้านข้างเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ส่วนใครที่ถ่ายภาพร่วมกับ